อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอ่าอยู่กับ Versace เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับอ่าตั้งใจนะครับผมจะมาแนะนำอ่า ผู้เล่นใหม่แล้วก็ใครที่แบบว่าคิดถึงอ่า บรรยากาศอ่าเก่าๆของแลนอ่าเป็นยุคแรกๆนะครับผมอ่านะครับผมก็คือเซิร์ฟนี้นะครับชื่อว่าเซิร์ฟ RAN MOVE นะครับผมเป็นอ่า อี พี สามนะครับ นะครับผมอ่าโอเคนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับผมผมจะมาอ่าแนะนำนะครับเรื่องของอ่า skill นะครับผมแล้วก็จะมาบอกอ่า เหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับผมมาเล่นเกม RAN เนี่ยถึงถ้าเกิดเรามาคนเดียวนะครับผมโดยที่แบบ อ่าไม่มีเพื่อนหรือว่าแบบตั้งใจจะเล่นคนเดียวยาวๆเนี่ยนะครับผมความสนุกอ่ะมันมันจะน้อยกว่าเวลาเราเราเล่นกับเพื่อนนะครับผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูคลิปด้วยนะครับผมอ่านะครับงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมผมขออ่าแนะนำตัวผมก่อนนะครับตัวผมชื่อว่าอ่า Versace นะครับผมก็อ่าชื่อตามชื่อช่องเลยนะครับผมไม่ว่าจะเล่นเกมไหนอะไรก็แต่ก็จะใช้ชื่อนี้ตลอดนะครับผมอ่ะแล้วก็อ่าตัวนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมมาให้ดูอ่าตัวค่า status ก่อนนะครับซึ่งตัวผมเนี่ยนะครับผมเล่นเป็นอ่าสาย DEX ล้วนนะครับผม ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงไว้อ่าตอนลง status นะครับก็คือทำไปแล้วนะครับผมก็จะไม่ได้พูดย้ำในคลิปนี้เยอะนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอ่าจะดูวิธีการลง status นะครับก็ไปดูอ่าลองลองไล่ดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับผมมีมีอยู่นะครับอ่ะโอเคนะครับถามว่าคือเหตุผลแต่ละคนต่างต่างกันผมไม่ได้บอกว่าสาย DEX ล้วนมันคือสายที่ดีแล้วก็อะไรที่สุดนะครับมันมันมันแล้วแต่จุดประสงค์ของของผู้เล่นนะครับแต่ละคนนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆแบบ เออไม่ไม่ได้ชอบแบบ สายยิงกายภาพอะสายยิงกายภาพก็คือสาย DEX กับสาย POW นะครับผมก็คือ ไปชอบสายปิ้นอย่างเงี้ยนะครับปิ้น DEX อย่างเงี้ยครับอ่าเพื่อที่จะต้องการยิงไม่ให้มิดนะครับเดี๋ยวเหตุผลเพราะอะไรอันอันเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังในในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาเข้าอ่าเรามาเข้าใจสายกันก่อนนะอันนี้คือผมแนะนำสำหรับอ่าผู้เล่นอ่าที่แบบว่าอาจจะเคยเล่นมาก่อนแต่ว่าแบบ คือเกมนี้อายุมันมันนานอ่ะมันมันประมาณสิบปีอ่ะเข้าใจไหมนะครับ บางคนก็อาจจะทิ้งช่วงไปแบบที่ที่ผมเห็นนะที่แบบติดตามช่องผมอยู่อะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าสิบปีแล้วไม่ได้เล่นบางคนก็เจ็ดปีห้าปีอะไรเงี้ยครับอาจจะหลงๆลืมๆนะครับผมก็เลยจะมาขออธิบายตรงเนี้ยนะครับคลิปเนี้ยจะมาขออธิบายแบบเพิ่มเติมจุดนี้ให้ละกันนะครับผมเผื่อว่าเพื่อนๆแบบมาลงเล่นแล้วจะได้แบบเออ ลงลงทุนในทางที่ถูกสายนะครับแต่จริงๆแล้วคือถ้าเกิดเรา อัพ status ผิดอะไรเงี้ยมันมีน้ำยารีอีอยู่นะครับน้ำยาลบความจำนะครับก็สามารถลบแล้วก็ลง status ใหม่ได้นะครับแต่ว่า เพื่อที่แบบจะได้เล่นตรงสายเลยอะไรเงี้ยก็จะได้แบบประหยัดงบไปไปได้หน่อยนะครับผม อ่ะโอเคสาย Dex ล้วนนะครับข้อดีของมันคือหนึ่งนะครับในการลง Dex เนี่ยนะครับมันได้ค่าป้องกัน เพิ่ม ความแรงเพิ่ม นะครับอ่ามันสาย Dex นี่มันไม่ได้แพ้สาย Pow เลยนะนะครับแต่สาย Pow เนี่ยมันก็จะได้ความแรงนะครับแต่ว่าสาย Dex มันได้ทั้งความแรงและป้องกันนะครับ อ่าเพื่อนๆทำความเข้าใจนะโอเคทีนี้ พอมาสาย Sprint เนี่ย Sprint เนี่ยนะครับผมมันจะ มันอ่าในในการกระจาย damage เนี่ยนะครับในการทำ damage กับผู้เล่นเนี่ยนะครับผม มันจะไม่ได้เอามันจะไม่ได้เน้นไปที่ความแรงมากนะครับแต่พอเราอัพ Sprint ปุ๊บเนี่ย damage ทั้งหมดเนี่ยจะโยกมาอยู่ที่พลังงาน นะครับแตกต่างกันแล้วนะอ่าที่ผมบอกไปว่า Pow กับ Dex เนี่ยคือกายภาพเนี่ยคือเวลาเรายิงอ่ากายกายภาพเนี่ยเอาจะผม ปั๊มปั๊มยาก่อนแป๊บนึงครับ โอเคนะครับเวลาเรายิงกายภาพนะครับผม damage ตัวเนี้ยนะครับมันจะไปหักลบกับค่าอ่าป้องกัน ตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดเรามาอัพ Sprint ปุ๊บเนี่ย damage มันจะเป็นเวทนะครับ ค่าป้องกันตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะครับผมมันจะไปเห็นผลตรงนี้นี่ตรงตรง status ที่มันมีไฟไฟฟ้าเนี่ยครับเวทอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันน้อยนะครับเนี่ยแค่ร้อยหกเองทุกคนนะครับอ่าทีนี้เวลาเราโดนอ่าสายปิ้นยิงเนี่ยนะครับผม จะทำให้เราโดน damage เนี่ยแรงขึ้นนะครับ อ่าแต่ทีนี้ข้อดีของอ่าของสาย Dex คืออะไรคือมันเพิ่มป้องกันตัวนี้มาเท่ากับว่าเวลาเราไปเจอตี้นะครับที่เขาเป็นอ่าสายยกโดดหรือว่าโจมตีกายภาพเนี่ยนะครับผม มันจะทำให้พลังป้องกันตรงเนี้ยเราสูงก็เท่ากับว่าทำให้เราถึกอ่าถึกขึ้น นะครับทีนี้คำถามต่อมาเอ้าแล้วถ้าเกิด โดนสายปิ้นยิงล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออเท่ากับว่าเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่าสายปิ้นมันโหดกว่าทีนี้ข้อเสียของสายปิ้นคือ ความแรงอ่ะ มันก็ต้องแลกมากับความบางนึกภาพออกไหมนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดความบางปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่า สายอ่าการโจมตีกายภาพมันก็ต้องแรง อ่าไปด้วยนะครับผมเท่ากับว่าถ้าเกิดเราไปยิงเขาเนี่ยเขาก็โดนเราแรงเหมือนกันนะครับแลกกันนะครับคือผมถึงบอกว่ามันไม่มีสายไหนที่อ่าได้เปรียบเสียเปรียบไปกว่ากันนะครับมันอยู่ที่แนวทางการเล่นอันนี้คือผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะปประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคทีนี้อ่าต่อมานะครับผม ค่าที่สำคัญนะครับอันนี้คือความแรงป้องกันพลังงานผมอธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเพื่อๆฟังไม่ทันลองย้อนกลับไปได้นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาอ่า status ที่สำคัญอ่าต่อมาสำหรับในเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ค่าความแม่นยำค่าความแม่นยำถือว่ามีความสำคัญมากนะครับผม คุณอ่าอย่างเช่นถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นสาย sprint คือสาย sprint ผมบอกก่อนว่า หลบหลีก แม่นยำอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราออก skill ปิ้นอะนะครับผม คือมันมันยิงไม่มิดอยู่แล้วนะครับยังไงมันก็ยิงโดนนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณไปเล่นสายพาวสาย DEX ที่มันเป็นการโจมตีกายภาพเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่ปิ้นเนี่ยนะครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะ ยิงไม่โดนได้ต่อให้คุณยิงแรงแค่ไหนก็แล้วแต่มันมีโอกาสมิดหมดเท่ากับว่าคุณไม่สามารถทำ damage ได้นึกนึกนึกภาพออกไหม อ่านะครับผม แม่นยำมีแม่นยำคือถ้าเกิดคุณเล่นสาย DEX พาวนะครับการโจมตีกายภาพนะครับแม่นยำมีความสำคัญมากนะครับผมอ่าโอเคทีนี้ถ้าเกิดเราจะเอาค่าแม่นยำเนี่ยได้ยังไงนะครับอ่าโอเคทีนี้อันนี้เราเราจะไปทีละหัวข้อนะนะครับผมค่าแม่นยำนะครับได้จากอะไรนะครับ หนึ่งนะครับ อาวุธทับอาวุธทับคือ status สีเขียวมันจะเขียนว่า costume hit rate เห็นไหมครับ อ่า costume hit rate บวกสิบนะครับอันเนี้ยอ่าค่าความแม่นยำเราก็จะมา มาที่สิบแล้วนะครับผมอ่าทีนี้ต่อมาครับ อ่า ตัวของเขาเรียกว่าทับไฟฟ้าอ่าเป็น status สีเขียวเหมือนกันเห็นไหมครับก็จะเป็น hit rate บวกขึ้นที่สิบแล้วเห็นไหมฮะอ่าแม่นยำเห็นไหมแล้วก็จะได้แม่นยำมาอีกแล้วนะครับแล้วก็มาที่หูหูก็จะได้แม่นยำเพิ่มมาอีกห้านะครับอยู่ที่ status สีเขียวนะครับก็คือจะเป็นอ่าทับอ่าของไฟฟ้านะครับผมเป็นประดับทับอ่า ของไฟฟ้านะครับผม นะครับ โอเคครับอ่าอันนี้ก็จะไม่ได้เพิ่มนะครับเนี่ยเนี่ยอันอันนี้ที่ผมชี้เนี่ยก็คือว่าจะเป็นค่าความแม่นยำเห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ถุงมือนะครับชุดทับถุงมือแม่นยำก็เพิ่มมาอีกเนี่ย hit rate นะครับเพิ่มมาอีกสิบ อ่าเห็นไหมครับอันนี้ก็คือจะเป็นค่าแม่นยำนะครับแล้วก็อาวุธที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็นแดนพาวมันจะได้ค่าแม่นยำค่าแม่นยำมันจะเขียนคำว่าอัตราการโจมตี นะครับผม อ่าเนี่ยมาบวกอีกยี่สิบนะครับแล้วก็ มาที่อัตราการโจมตีนะครับใกล้ๆความแรงนะครับผมผมใช้เป็น rate แปดนะครับแล้วก็ ใช้บัตรปรับ rate เนี่ยนะครับปรับหาค่าอัตราการโจมตีเท่ากับว่าผมเพิ่มอ่าความแม่นยำเนี่ยมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเนี่ยคือค่าความแม่นยำเนี่ยเราจะหาได้จากอ่าตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าโอเคอันนี้คือความแม่นยำผ่านนะครับอ่าส่วนอ่าตัวสายทีเนี้ยถ้าเกิดเราไปเจอเราไปเจอคนที่เขาใส่เซตหลบคือตัวผมเองอะผมใส่เซตสองร้อยนะครับเซตสองร้อยเนี่ย status อะมันจะเป็นป้องกันแล้วก็ DEX เจ็ดในวงเล็บเห็นไหมครับอ่าป้องกันสองบวก DEX เจ็ดแต่ถ้าเกิดเป็นชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดมันจะเปลี่ยนจาก DEX เนี่ยนะครับผมเป็นหลบดี นะครับอ่าแล้วก็บางคนก็อาจจะใช้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วก็ปรับหาอัตรานะครับใช้ปรับ rate เนี่ยครับผมปรับหาอ่า อัตราการหลบหลีกเห็นไหมอย่างรองเท้าผมอย่างเงี้ยนะครับผมอัตราการโจมตีบวก หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าสำหรับใครที่ จะมาลงสายหลบนะครับก็แนะนำให้ใส่เซตหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วก็ใช้ปรับ rate ปรับหาอัตราการหลบหลีกเอานะครับข้อดีข้อเสียนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีข้อเสียคืออะไรอ่าข้อดีข้อเสียคือหนึ่งคือตอนเนี้ย patch อะอาวุธแดนอะมันเข้าอ่าอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้คืออาวุธแดนอะความแม่นยำอะมันสูง นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดอาจจะไม่มีผลหรือมีแต่อาจจะมีน้อย นะครับผมอันนี้ก็คือถ้าเกิดเราไปเจอตี้ที่เขามีอาวุธแดนทั้งตี้หรือว่าอะไรเนี่ยนะครับผม เราโดนแน่นอนอะนะครับผมนะครับเปอร์เซ็นต์โดนสูงนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับอ่า โอเคประมาณนี้นะครับคือมันมันแพ้ทางกันอยู่ที่เราเลือกเล่นนะครับอ่าโอเค หลบหลีกนะครับอ่าเพื่อนๆตามตามไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปดูนะแล้วก็ค่าแม่นยำผมบอกไปแล้วนะครับหลบหลีกผมอธิบายแล้วนะครับผมพลังงานปิ้นเด็กพาวนะครับตรงสายนะครับอธิบายไปแล้วนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้ต่อมานะครับประดับนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องหาใส่นะครับเพื่อที่ให้ตัวละครสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับคือ อ่าอันนี้ผมพูดถึงประดับนะนะครับอ่าตัวเนี้ยนะครับจะเป็นแหวน quest ซึ่งเราไม่ต้องซื้อนะครับอ่ามันมี quest ให้ทำอยู่นะครับผมอ่าเป็นอ่าแหวนสองร้อยสิบกับแหวนสองร้อยอันนี้ก็คือจะเป็น แหวนที่เราใช้ตลอดยัน <laughs> ยันเซิร์ฟ ไปแผ่นไหนแผ่นไหนก็ก็น่าจะใช้อยู่นะครับสำหรับ อี พี สามนะครับอ่าแหวนนี้ก็คือเป็นแหวนแหวน quest นะครับเราไม่ต้องซื้อนะครับต่อมาหูที่ผมชี้อยู่นี้นะครับจะเป็นอ่าต่างหูอ่าแพลตินัมนะครับ ก็เจ็ดวันเนี่ยเราก็ต้องซื้อ อันนึงอยู่แล้วนะครับก็คือเราสามารถดึงจากในเว็บได้นะครับผมหรือนะครับซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขาย point คูณสองอยู่ในตลาดนะครับก็ซิปไปหาเขาบอกอ่าเอาหูแพลตินัมอันนึงครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนสร้อยเหมือนกันแบบเดียวกับหูอ่านะครับผมแล้วก็หัวนะครับแบบเดียวกันก็เท่ากับว่าสามชิ้นเนี่ยเราต้องดึงในเว็บนะครับไม่ยุ่งยากนะครับเพราะว่าอ่าเพื่อนบางอ่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเคยไปเล่นเซิร์ฟอื่นมามันอาจจะ drop บอส drop อะไรเงี้ยครับเซิร์ฟนี้คือประดับเนี่ยนะครับเราจัดเองได้เลยนะครับไม่ต้องไปแบบ drop วง drop บอสนะครับส่วนอ่า status สีเขียวนะครับเนี่ยเราก็ต้องใส่ใส่ให้เต็มเหมือนกันนะครับหาจากไหนหาจาก wall ไฟฟ้าครับ wall ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเวลาเราลงไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยแล้วเราไปยิงเสาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้มารอบหนึ่งอะนะครับผมห้าสิบแต้มเนี่ยครับอ่าผลงานนะครับเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่ห้าร้อยหกสิบสองคือเราเราใช้อาศัยแบบลงประจำลงประจำอะไรเงี้ยแต้มก็จะรอบละห้าสิบแต้มห้าสิบแต้มสิบแต้มเราก็เอาไปกดที่ตลาดนะครับอ่าถ้าเกิดใครไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็อ่าลองย้อนคลิปผมไปหน่อยนะครับที่ผมอ่าลงชื่อคลิปไว้ว่าเอาแต้มพลังงานอ่าเอาแต้มไฟฟ้าอะไรไป เอาไว้ทำอะไรอะไรประมาณนี้แหละนะครับลองลองย้อนดูคลิปเก่าผมได้นะครับก็จะมีบอกบอกตัวพูดถึงเกี่ยวกับแต้มไฟฟ้าอยู่นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาไปแลกแล้วก็เอามาทับได้นะครับเราก็จะได้ status เพิ่มขึ้นนะครับ คือมันจำเป็นนะถ้าเกิดเราลงครบอะหนึ่งอย่างแรกที่เพื่อนๆจะได้เลยเนี่ยคือเลือดนะครับผมแนะนำว่าควรใส่เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใส่เนี่ยคือเลือดหายเป็นหลักร้อยอะนะครับแล้วถามว่าเลือดห้าสิบเยอะไหมสำหรับส่วนตัวผมเซิร์ฟนี้ถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าเลือดผมอ่ะอย่างเช่นอ่ะผมเมาส์ชี้ถ้าเกิดอ่ะผมไม่มี buff ไฟฟ้าตัวเนี้ยเลือดผมจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับอ่านะครับถ้าเกิดเราเพิ่มมาอีกปุ๊บเนี่ยมัน อ่ะขอขออภัยครับคือเลือดผมมันมีอยู่ สามพันสี่ร้อย นะครับรวมประดับไฟฟ้าแล้วอะถ้าเกิดคิดดู สามพันสี่ร้อย แล้วผมไม่มีพวกประดับไฟฟ้าแบบเลือดหายไปเยอะคิดดูว่าเลือดผมจะเหลืออยู่เท่าไหร่ใช่ไหมเท่ากับว่าความอึดที่เราจะต้องไปชนเวลาเข้าไฟหรือว่าอะไรเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะตายก่อนเพื่อน นะครับผมพอเราตายก่อนเพื่อนปุ๊บหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเท่ากับว่า team fight คุณขาด damage ละนะครับในการเข้า fight คุณก็จะเป็นรองประมาณนี้นะครับผมอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของ war นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ไปดูคลิปใน war อีกทีนึงนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนอันนี้คือข้อมูลเตรียมตัวนะครับเวลาเพื่อนๆเตรียมของอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาลงอาจจะจะได้ไม่งงไงว่าเฮ้ยเราต้องไปหาของจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับผม อ่ะโอเคต่อต่อมาครับทีนี้ skill นะครับอ่าอย่างตัวผมเองเนี่ยผมเล่นธนูอ่าสาย Dex นะครับซึ่งอ่าตัวผมเองเนี่ยผมจะเน้นไปที่อ่า skill ยกโดดกับ skill อ่าเวหา ตัวนี้นะครับ skill ตัวนี้นะครับผมจะเป็น skill เปิด fight ที่ดีมากๆนะครับ อ่านะครับผม ตัวนี้นะครับส่วนยกโดดก็จะเป็น Starfall จะเป็นอ่ารูปอะไรเนี่ยเล็บปะไม่ไม่แน่ใจนะ <laughs> มองไม่ออกสีม่วงๆนะครับแล้วก็ Spirit Dance นะครับจะเป็นรูปนี้นะครับสอง skill นะครับหลักๆใน war ผมจะใช้แค่สาม skill นอกนั้นจะเป็นตัดเป็น buff อะไรเพื่อนๆใส่มาเลยจัดเต็มมาเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวไปลองดู skill กันครับ skill ตัวนี้นะครับจะเป็นธนูเวหาที่ผมบอกว่าเป็น skill เปิด fight นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผม อ่านะครับเป็น skill เปิด fight ที่ดีมากๆเพราะว่าระยะมันมันไกลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองตั้งมัน อ่าผมอยู่เส้นนี้นะเดี๋ยวผมลองไปยิงเห็นไหมไกลไหม ไกลนะครับอ่าต่อมานะครับเป็น skill combo นะครับเพื่อนๆหลายคนถ้าเกิดสายนูเนี่ยน่าจะชอบกันนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็น combo เพชฌฆาตเลยแล้วกัน <laughs> นะครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ นะครับผมอันนี้คือ combo นะครับ อ่านะครับผมอันนี้คือเป็น skill ของสาย Dex นะครับอ่าเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงนะครับ เรายกขึ้นมาปุ๊บโยกจังหวะหนึ่งนะครับอ่า skill มันก็จะซ้อนกันแบบนี้นะครับเท่ากับว่าโดน damage ไปเนี่ย อ่าอย่างเช่นถ้าเกิดผมยิงคนอย่างเงี้ยอ่ะผมยกตัวอย่างว่า อ่า combo หนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ผมยกตัวอย่างเลือดเรามีอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับยกตัวอย่างนะ คนหนึ่งอ่ะยิง combo หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับว่า combo สามคนอ่ะก็มีสิทธิ์ที่จะแบบฆ่าคู่ต่อสู้ได้แล้วใช่ไหม นี่ประมาณนี้เห็นไหมครับ อ่านะครับมันก็เวลาเข้า fight หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ skill ที่ผมใช้มาเนี่ยคือว่าเป็นเป็น skill ที่หลักๆเลยแล้วกันนะครับส่วนมากก็จะเป็นตัดทั่วไปนะครับเอาไว้ตัด skill คู่ต่อสู้ อ่านะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคงั้นอ่าบรรยากาศใน war เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ไปดูช่องน้องผมแล้วกันนะครับเป็นน้องในกิลนะครับผมเขาจะตัดเป็นช็อตในการ war ไว้อยู่นะครับงั้นเดี๋ยวเราเราไปอ่าชมกันดีกว่านะครับที่ผมเอาตัวกลับตลาดก่อนนะครับ นะนะครับ
We hold on to the lies to feel free, so shackled by smiles.
เห็นไหมครับ skill เนี่ยจะเป็น skill เปิดที่ดีที่สุดอย่างอย่างอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะยก combo combo คือถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นเห็นคลิปที่ผมเปิดอยู่อ่ะมันจะเป็นวงวงแหวนเห็นไหมสีส้มๆอันนี้คือเป็น combo นะครับอ่ามันเป็นไฮไลท์ของ skill ธนูนะครับผม โอเคงั้นเป็นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
So empty, we're scared of the war, so we've forgotten who we are. We've traded in hope for safety, we're raising the smoke.
อันนี้คือเป็นเป็นคลิปของ Oxy นะครับเป็นน้องในกิลนะครับส่วนส่วนตัวผมคือที่มีรูปอันนี้อยู่นะครับเนี่ยวอร์เชเนี่ย <laughs> แล้วแต่ผมก็คือผมไม่ได้ทำคลิปอันนี้ในช่องไงนะครับผมไม่ใช่อะไร <laughs> ถ้าทำไม่เป็นอ่ะโอเคครับดูต่อ
Insisting that we're all too tired to light the fire.
เห็นไหมครับทุกคน
The earth. But if all we are is just machines, let's become a miracle and break free from these chains. We must be more than just machines. So let them hear our heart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 s.
อืม ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม โอเค ทีนี้เพื่อนๆเข้าใจหรือยังว่ามาเล่น คือเราเล่นกับเพื่อนอะเรา เราได้แบบ เฮ้ย นับ skill ด้วยกัน เราได้เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดมาคนเดียวเนี่ย คือเราจะไป คือมาคนเดียวมันตีใครไม่ตายอยู่แล้วอะนะครับผม อ่ะ น้องทักมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะวอลไฟฟ้า อ่ะ เดี๋ยวผมจะลงไฟฟ้านะครับ เนาะ โอเค หวังว่าสิ่งที่ผมอธิบายไปนะครับ อ่า น่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับผม นะครับ ถ้าเกิดจุดไหนที่ผมแบบพูดไม่หมดอะไรเงี้ย คือผมแบบส่วนมากเวลาผมอัดคลิปอะ ผมมานั่งปุ๊บเนี่ย คือผมก็ทำเลยอะ คือผมไม่ได้แบบ เออ เตรียมตัวเตรียมอะไรไว้ว่าจะเป็นช็อตไหนช็อตไหนนะ คือผม real เลยแล้วกันนะครับผม โอเค งั้น อ่า ลอง ลองดูแล้วกันเนาะนะครับผม สิ่งไหนที่จะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดสิ่งไหนที่ผมรู้หรือว่าอะไรเงี้ย ผมก็จะมาตอบเพื่อนๆนะครับผม โอเคนะครับผม RAN MOVE นะครับผม ตอนนี้ RAN MOVE เนี่ยนะครับสำหรับ อี พี สามเนี่ย อ่า ใน ในรูปแบบของโอซาคุแบบเนี้ยนะครับผม อ่า ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆจะหาลงเนี่ยยากนะครับ มีแค่ RAN MOVE แลนเดียวเท่านั้นเลยนะครับ โอเคนะครับผม หวังว่าจะได้เจอกันในเซิร์ฟนะครับผม สวัสดีครับ